แอนเดอร์สัน
ากมาก
อ่ะ กูถือเทอร์โมมิเตอร์สมุด
น้องมา น้องมาน้องมา เรีย
สมุดแล้วก็อะไรดีวะ
ต้อง
ชื่อมาเรียแต่เป็น ผี
สมุดอ่ะเดี๋ยวถือ
โจนาธแอนเดอร์สันเอาเปล่า
อีเอ็ม เอฟ ให้ละใครกล้ามึงถือไฟฉายกับกล้องไป
ผี ผีอันนี้เล่นงานคนแยกเดี่ยวนะเราต้องเอาไม้กางเขนแล้วก็ อี เอ็ม เอฟ ไป
เอา อี เอ็ม เอฟ
โอเคเดี๋ยวกูเอา อี เอ็ม เอฟ กับ thermo ไปให้
กล้ากล้าฟังกูนะอย่าฟังฟังกูนะ
เอาไปละเอาไปละ อย่าลืมเอ้ยเอาเอากล้องไปวางไว้หน้าบ้านด้วยเอากล้องไปวางไว้หน้าบ้าน
มึงเอากล้องกับไฟฉายไป กล้องแล้วกล้องแบบกล้องธรรมดากล้องขาตั้งด้วยนะ
ทำไมต้องวางไว้หน้าบ้านด้วยล่ะคะ
เออก็เอา เล็งไปที่ขาตั้ง แล้วหยิบนะ
เฮ้ยเปิด ประตู
ถือกล้องมาแล้วครับผมเริ่ม
เวลาหยิบมันก็
ขาตั้งอยู่นี่
เวลาหยิบมันก็จะได้แบบง่ายๆไม่ต้องไปไหน
ขากล้องขาตั้งด้วยกล้องขาตั้งด้วย เนี่ยอันนี้อันนี้ถือไปด้วยกด E กดย่อแล้วกด E
อยากเอากล้องไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะใช่กล้าปะเนี่ย
กูย่ออยู่กูย่ออยู่
ไอ้ชิอยู่
ก็หยิบ
กูย่ออยู่
อยู่ในรถฮัลโหล
เลย
จะหนูหยิบ
อะไรนะกล้อง
หยิบเอาไป
ไอ้
กล้องตั้งกล้องขาตั้งฮะกล้องขาตั้งฮะ
เออ
กล้องขาตั้งไอ้เวียน
เฮ้ยใจเย็นๆ
เนี่ย
เร็วกูรีบร้อน
กูใช่ไหมกูใช่ไหม
ใช่ใช่นี่นี่อันนี้อันนี้
กูอยากต่อยผี
นี่นี่อันนี้อันนี้ไม่ไม่กล้าอยู่นี่ด้วย
ไม่ไม่กูวางกล้องก่อนไงใจเย็น
นี่อันนี้กด E ไปกด
คุย
E ไป
กูก่อนดิ กูบอกว่า
ไปถือแล้ว
เล็งไป
เออเออกด E กด E กด
ที่ขากล้องนะเล็งไปที่
E เนี่ยเอากล้องนี้ไป
อ๋อเดี๋ยวนะ
ขากล้องห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยนมันต้องถือไปอย่างนั้น
อ่า กด E ห้ามเปลี่ยนนะกล้องหล่นนะเปลี่ยนแล้วกล้องหล่นนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
กด E
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันกดไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวกูย่อก่อน
มาแล้วมือถือ ของไม่มึงต้องมือต้องว่างนะมือต้องว่าง
อ่ะได้แล้ว
อ่าอันนี้มันเป็นแค่ขากล้องธรรมดานะมึงไม่มีกล้องข้างในนะกดกดเปลี่ยนสับของไปสับของก่อนสับของสับของกดกด Q
งั้น
เออเสร็จแล้วมึง
อ้าว
กูโยนไปฉาย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ที่มีกล้อง
ทิ้งก่อนนะโอเคปะ
เออแล้วค่อยเก็บก็ได้ไม่ได้ไม่ได้มึง
ฝ้ายไปไหนแล้ว
ไปอยู่ในรถ
ต้องถือไฟฉายไว้แล้วต้องถือไฟฉายไว้อยู่
ฝ้ายไม่ต้องรอไม่ต้องรอเอาของมาวางหน้าบ้านเลย
ถือมือเปล่าๆกด Q หาช่องที่มือเปล่า
เข้าใจแล้ว
อ่า
ถือถือมือเปล่าถือมือเปล่าถือมือเปล่า
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวนะ ขากล้องต้องจับตรงไหนตรงนี้
มันกด Q ก่อนไปเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเออมือว่างๆแล้วเอากล้องตรงนี้เออเห็นไหมเห็นกล้องตัวที่มองอยู่ว่า
หนูหนูจะเอาไปวางหน้าบ้านนะ
ไม่ใช่
วางวาง
โอเค
กด
เอ่อ
วางไว้หน้า
สลับ
แล้ว
บ้านก่อน
เมาส์สลับเมาส์
ก็ช่องตัวนี้
สลับเมาส์สลับเมาส์ก่อน
เวลาหยิบโอ้ยไม่ต้องตรงนั้น
นี่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
หรอกวางแถวๆเนี้ยสเปซสปา
ต้องกด Q
สลับเมาส์คือมือถือถืออัน
วางวางไว้เถอะ
อ่าไอ้สัตว์ไอ้
อันนี้เอากล้อง
ตรงนี้เหรอ
ตัวนี้เอากล้องตัวนี้
Two thousand years later.
ได้ยังได้ยังกด E กด E มือว่างๆกด E
เฮียอีกูจะระเบิดแล้วนะไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
เออกดได้อย่าอย่าสลับของด้วย
โอ้ สลับของนี่คือตกเดี๋ยวมึงกากวางอีกา
เอ่อแบบเอ้ยชั้นสองชั้นใช่ปะงั้นกูเช็คชั้นสอง
เดี๋ยวกูเช็คชั้นหนึ่ง
พวกมึงชั้นหนึ่ง
เอางี้เออมีคนนึงต้องถือ
อ่ะ
อี เอ็ม เอฟ ไปไอ้ต้ามึงมี
อ่ะ
อี เอ็ม เอฟ ป่ะ
ไม่มีอ๋อมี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 
ฝ้ายฝ้ายถือ
อันนี้เออถ้า
ได้ถือไม้กางเขน
อีเอ็มเอฟ
มึงวางกล้องอันนี้มึงวางกล้องถือไฟฉาย
ฝ้ายถืออีเอ็มเอฟ
กดสลับ
มาพี่
แป๊บแป๊บ
สลับของเราถือไฟฉาย
ชั้นหนึ่ง อี เอ็ม เอฟ
คุยใคร
สลับของ
คุยกูเนี่ย
ขาวๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ขาวๆเนี่ย
สลับของ
ปุ๊บ
ถือไฟฉายถือไฟฉาย
เดี๋ยวนะกูวางไฟฉายไว้ไหนวะ
ในรถไง
มึงเอ้า
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอา เอา
กดกด Q เช็คของก่อนดิกด
เอา
Q เช็คของเผื่อมันอยู่กับมือ
เอ้ย อยู่มือนี่หว่า
นี่ไง
โง่
เดี๋ยวยังไม่เปิดกล้องเลยพี่พี่
โอ้ย ง่าวไป
มึงมันโง่
ยังไม่เปิดกล้องเลยเปิดกล้องยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งกล้องเอาไว้สุดท้ายกล้อง
อ๋อ
เอา
เอาไว้สุดท้ายอย่าอย่าพึ่ง
อ่าอ่ามาตามมาตามมากะ ตรงตรงมาเรื่อยๆเห็นกูปะ
ไปไป เฮ้ยกระตุก คนเดินเอ้ยเฮียมันเดินแบบไม่ลอยเท้ามันเดินแบบเท้าไม่ขยับ
เห็นกูปะ
อะไร
ไอ้เฮีย
มาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาชั้นสองกับกู
ชั้นสองชั้นไอ้ฝ้ายฝ้ายมา
ไปด้วยกันไปด้วย
พี่ชั้นหนึ่ง
ไป
ไม่แยกสองสองแยกสองสอง
โอ้ยบ้านใครเนี่ยเฮียบ้านแม่งลอยกว่า
ไปเราเช็คห้องขวาก่อน
โอเคห้องนี้เคลียร์
โอ้ยห้องนี้นะ
ห้องขวา
ห้องไหน
ห้อง
ไม่ใช่ห้องนี้
ห้องไหนเคลียร์เดี๋ยว
ขวาก่อนดิ
เปิดไฟบ้าง
บอกเฮ้ยเดี๋ยว
มันเจอเร็วจังว่า
มันต้องเปิด โอเคแล้วทราบชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งห้องช่วงมันดีอะ
มึงมีเงามึงไม่เห็นทำไมกู
เชี่ยกูไม่มีเงา
แอบนะ
เห็นน่ะ
เออเปียโนจริงเหรออ๋อนี่ไงเจอแล้วแป๊บหนึ่งอี
อุ้ยห้องเปียโนเหรอหลอนจริง
เอ็ม เอฟวาง เอากล้องไปกล้าไปเอากล้องมา
ได้เลยครับผมเดี๋ยวนะกูเปิดไฟฉายให้มึงอยู่ มึงยังให้กูเดินไปไหนได้
อ่าตามมาตามมา
เหมือนกูไปแบบมือกล้องอะตอนนี้กูว่ากูถ่ายได้ห้าปีได้แล้วณขณะนี้
อ่ะ เดี๋ยวกูหยิบหยิบ spirit box หยิบกล้องอะไรดีวะ
พบกับ เอ่อกูหยิบอะไรได้บ้างอะ
เอาหยิบกล้องไป
ขอให้สั้นหนึ่ง
หยิบกล้องไปเหมือนเดิม
โอเคโอเค
เออหยิบ เดี๋ยวดูของนี่ต้องใช้อะไรอีกป่าวะ
แกนะแก เออ เอออะไรละไอ้เหี้ย
พี่ปอนนิ่งไปเลยน่ะ
ชิบหายแล้ว
โอเคมาละห้องเปียโนชั้นหนึ่งมาตามกูมาเอากล้องเปิดกล้องด้วยเปิดกล้อง
เฮ้ย motion sensor
กดคลิก ซ้ายเปิดกล้อง
หยิบไปไม่พอเดี๋ยวกูหยิบไฟฉาย
กูหยิบมาละ
ยู วีไปก่อนแล้วกัน
นี่ผีมาเดินมึงเอาเกลือเข้ามาด้วยนะ
เอ้า มันดีมาละ
เออ
แล้วหน้า
ไปช่าง
เชี่ย
ห้องล่ะ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทีอีกทีนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมมาเล่น
สองขีดสองขีด
กดจี วางให้แล้วก็คลิก อ่ามุมไหนมุมไหน
ผีเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ขึ้นเท่าไหร่เมื่อกี้ขึ้นเท่าไหร่
ไม่ดูไม่ไม่เห็น
สามสาม
วะ
ไม่ไม่เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเหยียบเท่าไหร่
เนี่ยสามสามสาม
เอเอสาม
ให้ตั้งมุมไหนดีให้ตั้งมุมไหนดี
สามสามโอเคผีอยู่แถวนี้ผีอยู่แถวนี้
เอาเอา
เอ่อเอา
ที่มันเห็นทั้งห้องอ่ะ
มานี่มานี่มานี่เอานี่มานี่ไอ้ก้าเอากล้องมาเดี๋ยว
อ่ะให้ให้ปอนมา
ได้ได้กู drop drop แล้ว
จัดการเอง
drop แล้ว
อ่า อ่าหลบ หลบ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 
สี่นะสี่เอ้ย สามสามอยู่สามอยู่ เฮ้ย fingerprint fingerprint เจอเจอเจอ
ตรงไหน
เจอแล้วเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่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 ตรงประตูตรงประตูที่กูส่องอยู่
โอ้นี่ว่ะนี่ นี่
ถ่ายถ่าย
ถ่ายดิถ่ายดิ
fingerprint
ถ่ายถ่าย
ใครมีกล้องอ่ะ
fingerprint หรือว่ามันอยู่ในห้องนี้วะ
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่ติดลบแล้วนี่นี่ติดลบแล้ว
ไหน เปิดประตูเข้ามาแล้วนะเลย
ไม่เชื่อมันเปิดประตูเอง
ไม่อยู่ตรงนี้นี่ติดลบ freezing freezing freezing
เอาเดี๋ยว ใครมีกล้องไหมเนี่ยใครมีกล้องไหมเนี่ยถ่ายดิ
กล้องอยู่หน้าบ้าน
ไม่มีกล้อง
เอา
สองสองสอง
เอานั้นเดี๋ยวถือ ยู วี คนนี้อยู่ถ่ายเองเดี๋ยวกูถ่ายเองมา
freezing
ถือยูวี
หลักฐานแร
ดิกูถ่าย
ก
เองมา
ได้ได้เดี๋ยวกูถือให้
freezing นะ
กด
มา
หลักฐานที่สอง fingerprint
E แล้วกด อ่าแล้วเอาส่องที่ประตูเมื่อกี้ อ่าส่องตรงกลางส่องตรงกลางส่องตรงกลางเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
ไม่เห็นหรอนี่คือ
ลงมาอีกลงมาอีก
ไม่เห็นใช่
ไม่เห็นส่องลงมาดิ เดี๋ยวมันต้องส่องตรงประตูเฮ้ย
สอดประตูอยู่นี่
เออ ได้แล้วได้แล้วได้ fingerprint ละ ชัดปะวะ อ่าได้แล้วมั้งได้แล้วได้แล้วไป
หลักฐานแรก freezing นะหลักฐานที่สอง fingerprint
เราไปต่อเราไปต่อ
อืมแค่นี้แหละ
ไปถือไปลบเอาทิ้งไฟฉายไปเลยไอ้ข้ามมานี่ดิ
หลักหาหลักฐานที่สาม
มาอยู่มาอยู่
ทิ้งไฟฉายไป fingerprint แล้วก็ freezing
freezing เอาโอเคต่อไปไม้กางเขน quest ไม้
ไอ้เหี้ยแบบเมื่อกี้นี่หว่าไอ้สัส
แป๊บ นึงนะกูขอออกมาข้างนอกก่อนก่อนกูอันตรายอยู่ข้างในเฮีย
อันตรายมึงก็กลัวไหมมึงเข้ามาคนกูคนหนึ่งที่กูจะไปโรยเกลือ
fingerprint แล้วก็
freezing พอมันติดลบแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนนะตอบ spirit box กับอะไรอีกนะมันชื่ออะไรนะอแมนด้าปะหรืออะไรวะ
เอ่อมา เรีย
มาเรียอะไรสักอย่าง
เรียกขึ้นมาเรีย เดี๋ยวพอซื้อ
มาเรียโท
เฮ้ยเขาเป็นเกม
ขนมไหนก็เรียกที่ตอบ
ทอมสันวะ
เมอร์หรือเปล่าพี่
ไม่ใช
มาเรียทอมสั่น <laughs> ไม่ใช่ กูไปดูให้มา
อ่า
เกมเมอร์
แต่กูถือยู
ไอ้ เอ่อ
วีกูถือกล้องสองอันเลยกู drop ไว้หน้าบ้านแล้วกัน
แล้วกล้องอ่ะกล้องถ่ายรูปอยู่ไหน
อันนี้ใครก็ได้ถือ อยู่กับกูอยู่กับกู
เฮ้ยสี่สี่ชิบหายชิบหาย
มาเอาดิ เฮ้ยเท่าไหร่
เฮียเฮียเฮีย
เท่าไหร่เท่าไหร่
กี่เท่า
สี่
ใจเย็นๆ
ไหร่
สี่สี่
สี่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 
โอ้สี่เออสี่
ตกใจอ่ะ
สิบไม่ใช่สี่
ไม่ต้องกลัวอี เอ็ม เอฟ มันไม่ทำอะไรเราหรอก
สิบ สิบสิบสิบ
ฮะ
กราฟเหรอ
ฮะ
สี่ขีด
อ่ะเดี๋ยว อ๋อใจเย็นเย็นสิ
สี่โอ้
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
ตกใจใจเย็นๆไม่ต้องกลัวหรอกอืมปิดไฟ
โลกหนูโลกหนูโลก
นะ
ไปเอามาก่อนไปเ
อะไร
ปิดเอง
ผื่อมีกดออฟ
บ้างนะ
เปลี่ยนกางเขนก่อน
กูยังไม่ได้เปิดกล้องนะเมื่อกี้มีคนเปิดกล้อง
เอา
นี่
ไป
คลิปก่อน
มันเดินนะเนี่ยนี่มันเดินนะเนี่ย
ให้กูอะไรนะ
ได้ยินเสียงตึกตึกมึงมันเอาอะไรดีวะพอเอา sound sensor มาไว้วางไว้หน้าบ้าน
เอาเซนเซอร์บรรลุไงวะ
มาเรียกมาเรียกมา
สีขาว
เลิกถือ
สีขาวสีขาว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
สีขาวเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม
ไม่ต้องถือ
กูกลับมาแล้วกูกลับมา
หนูสั่นกลัวหนูสั่นกลัว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว ถือกล้องมาแล้ว
กล้องถ่ายรูป
โอ้ยเหี้ย
ขอรูปสวยๆสักรูปหน่อย
สองคนพร้อม standby
temperature สองอัน เออมาเอาอีกอันหนึ่งดิ
เอาไว้
เชี่ย
ทำไม
เอาเหลือเอา
ไอ้ก้า
เราได้หลัก
ของเหลือเลย
ไอ้ก้าไม่กลัวแล้ววะ
ฐานครบแล้วเหลือ
อะไร
ไอ้ก้าไม่
แต่ถ่าย
เรา
ไหน
กลัวแล้ววะ
เก็บของไม่ใช่หรอหรือว่าเราต้องใช้แล้วเก็บไม่ได้หรอ
spirit box อะ
เฮ้ยดังดังดัง ดังดังเพิ่งเดินมาด้วย
เฮ้ยใครเปิดประตู
เออ กราฟขึ้น
เฮ้ยประตูเปิด
ห้า
ปิด เฮ้ยไฟมีคนเปิดไฟ
ไหนอะ ช่างมัน พี่เอง อ้าวดับ ไอ้ผีเวรนี่พอกูมาแล้ว
อ๋อเหลือศูนย์ละ
เอโยเอโย
ดับ spirit box เลย spirit box เลย
อยู่ กับใครอยู่กับใคร
ต้องต้องใช้ spirit box
พี่ซอก
อยู่กับใคร
เท่านั้นอ่ะ
อยู่ที่บ้าน
เอออันนั้น motion sensor ลูก มึงเปิดทำไมมึงไม่มีอะไร
เออกราฟกราฟอยู่ที่กราฟอยู่ ที่หนึ่งน่าจะโอเคอยู่ตอนนี้
เฮ้ยเสียงเสียงก๊อกน้ำเสียงก๊อกน้ำ
กูเปิดเองอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ต้องกลัวหรอก
เฮ้ย
<laughs> ก็หลอนจริงได้ตอนนี้ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ได้กลัวกูอยากอยากเห็น
กูขอขโมย
เออ
มึง
กาน้
เวลาสายตาจากกราฟได้ไหมนะไอ้เหี้ย
นะ ของอยู่ไหนบ้างวะ spirit box อยู่ไหน
Spirit Box
ำอืม
อยู่บนรถ
อ้าวแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
อยู่บนรถเปล่า
อันที่กูถือใช่อันที่กูถืออยู่ในรถ
อื
แต่ไม่รู้ว่ามึงเก็บ
เอามาส่งดิเอามา
มมึงนะ
ใจเย็นๆ
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงไม่ต้องไปไหนแล้วมึงมานี่เลย
อุ้ยไอแท็ก เอ้ยกูเก็บไอ้นี่ temperature มาเพื่อกลับเข้าไอ้นี่รถปะ
มึงไม่ต้องเก็บมึงเอากาน้ำไปใครได้เอากาน้ำไปดิ
กันน้ำไม่ทำอะไรอ่ะ
ขโมยของผีไงให้ผีมันโมโหเล่น
เดี๋ยวกูขอ test หน่อยนะขอ test หน่อย เฮ้ย อ่ะ
ไปไป ไปเร็ว
ไปไปไปตรง
มึงไปห้องผีมึงมายืน spirit box มันเหมือนจะได้ยินนะมันหูตึง
โอ้โหเฮีย
อุ้ย
นี่มา
เย้ย
เข็นมันเข็นอยู่อีกอันหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้เราเข้ามาสี่คนแล้วก็
แล้วก็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยิง
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วเออ
โยมะ
อยู่ด้วยกัน
easy แล้วไป
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้โหผี
ผี มันมันบอกว่าผีเล่นงานคนเดียวไอ้ก้ามึงอยู่ไปพวกเราสามคน
ไปไปเพราะเราอยู่กูรอ ถ่ายรูปอยู่ตรงตรงทางเดินได้
ดื้อดื้อดื้อ
ไม่ไม่คนนึงอะ
เดี๋ยว
เหงาจังเลยไปด้วย
ต้องรออยู่ไกลๆเลยเว้ย
ไม่
ไปด้วย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไปด้วย
อยู่ตรงนั้น
ไม่
อยู่ตรง
ไอ้ก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั้นอยู่ตรงนั้น
มึงต้องอยู่คนเดียวกล้า
เอาไฟฉายให้กูหนึ่งได้ไหม กูไม่เห็น
ใช่
มึงก็เปิดไฟฉายของมึงเองดิ
ทางเลย ไม่กู drop ไฟฉายไว้ที่บ้านแล้วไง
โธ่ จิบเป่ง
โอ้เอาไปฉายหนูไหม
แล้ววิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล่ะ
วิ่งวิ่ง
ยิง
มันหันไง
หาที่แอบหาที่
วิ่งกู
หาที่แอบหาที่แอบ หาที่ แอบไอ้พวก
มันหันหาที่แอบก่อน
ใคร
หาที่แอบหาที่แอบ
ได้เปิดไฟฉายนำกูหน่อย
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาห้องเดียวอย่าเข้ามาห้องเดียวกันไปหาห้องแล้วปิดประตูให้สนิทด้วย
กลัวหนูกลัวหนูปิดประตูไม่เป็ น
ยห้ามเปิดไฟฉายห้ามกระดุกกระดิกลาก
แหมเหมือนกูเห็นหน้าห้องอื่น
เมาส์หนึ่งครั้ง
เมาส์ กดกดกดคลิกซ้ายแล้วลาก
เอาเมาส์หนึ่งเหมือนแล้วลากปิด ลากปิดลากปิด
กูเจอแล้ว
เอ๊ะมีไม้เขียนอยู่ปะวะ
ไฟ
แสดงว่าไม้กางเขนเราผ่านแล้ว
ปิดไฟ ปิดไฟฮะ
เพราะว่า
พี่ยังไม่ปิดเลยพี่ก้า
เราวางกันมันหันได้หลายรอบแล้ว
ก้าพี่ยังไม่
มันเอา
ตายยัง
ปิดไฟเลย
กูมันเอากูวิ่ง
มันปิด
กู
บ๊าย
ยังไงเอ่ย
ตาย
บาย
กูยังไม่รู้เลยไฟฉาย
มันเอากูมันเอากูกูตายแล้ว
บ๊ายบายโอ้โหของหายหมดปะเนี่ย
หาย
ของแตก
หมดดิ
ได้ยินเสียงของแตก
ของหายหมดดิ
ไม่ใช่พวกเราแล้วไม่ใช่
กูอยู่ในตู้เสื้อผ้ากูอยู่ในตู้เสื้อผ้าชั้นสองอ่ะใครก็ได้มาถ่ายศพกูให้หน่อย
กู ชั้นสองเหมือนกัน
เดินขึ้นบันไดมาเดินขึ้นบันไดมาอยู่ทางขวาเลยตู้เสื้อผ้ามึงเปิดมาศพกูอืมน่าจะ
ก่อนนะให้คนหนึ่งถือตามไว้ก่อน
เรียบร้อยอยู่ชั้นหนึ่ง
ได้แล้วมั้ง crucifix
ว่าออกแล้วไหมออกนะ
แล้วทุกคน ออกได้เลยออกได้เลยออกได้เลยออกมาเลยเดี๋ยวมันจะได้อีกรอบก็ได้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายไฟ
หายหมด
ของที่กู
ไฟเดิน
add
เลยเหรอของ
นำไฟเดินน
มาหาย
อ่ะดูดิ
ำเพราะกูไม่เห็นทาง
หมดสิ
คืออย่างโหด
เดี๋ยวกูเดินนำเองก็ได้อะ
เฮ้ยมึงถ่ายรูปให้หน่อยมึงถ่ายรูปศพด้วยหน่อยเอา insurance
เปิด นั่นน่ะ อันไหน นะ
อยู่ชั้นสอง
ทำศพ
เฮ้ยเปิดไฟฉายดิ
เปิดอยู่
กลัวไม่เห็นทาง
อยู่ชั้นสองเดินขึ้นไปตรงบันไดอ่ะ
นี่ไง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 
กูเหลือหนึ่งไอ้สัตว์
ทางไม่ได้ว่าทางเดินออกไง
แล้วถ่ายรูปดิถ่ายรูปถ่ายรูป
กูตายอัดตู้โอ้ยเวน
คือ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ฮอลเวย์มันอยู่ฮอลเวย์ไอ้หนู
กูคุณ
ฮอลเวย์คือที่ไหนอะ
กูไม่มีกล้องหัวเพื่อนเอ่อกล้องอยู่ที่มึง
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง เอ้า
ไอ้กล่อง
อยู่ที่กูไง
เออนั่นน่ะกล้องถ่ายรูปอยู่ที่ศพกูน่ะมึงหยิบมาเลยอันหนาชิบหายเลย
โอเคโอเค
ถ้า
ตายแล้ว
เอานะ
ตายแบบแม่ง
สามสองหนึ่งยิ้มโอ้ยแขนเบี้ยวเลยเหี้ย
เสียดายของไว้ไอ้เหี้ย
ไปปิด
ไม่น่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีไฟฉายนี่หว่ามึงเอามาให้กูก่อน
สปอนเซอร์
เฮ้ยสิบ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 
ฮะปิดแล้ว เหรอใช่เหรอ
เฮ้ยไอ้ก้ารีบออกมามึงเหลือศูนย์แล้วไอ้ก้าเหลือศูนย์
กูรู้แล้ว
ไปไป
มันอยู่ฮอลเวย์นะ
กูรู้แล้วเอา
พี่ก้า
เอางี้กูรู้แล้วทำไมมันหันมันหันกู
มันอยู่ฮอลเวย์อยู่ฮอลเวย์อยู่
อุ้ยหูแตกเว้ย
อยู่อยู่ฮ
เข้ามาเข้ามา
นี่ฮันเหรอ
อลเวย์อยู่ฮอลเวย์ฮอลเวย์ทางขวาก็เปียโนอ่ะไม่ไม่ไม่คือไอ้ก้ามันเหลือศูนย์แล้วมันน่าจะเอาไอ้ก้า
ฮันเหรอ กู
ลาก่อน
หนูอยู่กับพี่ก้า
รู้แล้วทำไมกูตายเพราะค่าสติกูเหลือศูนย์
ก้าเหลือศูนย์จริงนะเนี่ย
ลาก่อน
เรียกออกมาดิเรียกออกมาดิหนีลูก
เดินออกมาเร็ว
พี่ก้าอย่าไป
เฮ้ยกู
อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย crucifix ผ่านยัง
ไซโยนาระ
มันอยู่ฮอลเวย์มึงรีบออกมาสิเรียกสาวชนอะไรไม่ต้องมาทำ
แล้วหนูกับแล้วหนูอยู่กับพี่ก้าได้ไหมหนูกับพี่ก้าได้ไหม
รีบออกมาก่อน
ห้องเดินทางไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
มันก็
อ่ะ
ไปลองดู
ลงบันไดมาสิวะ
ลงบันไดลงบันไดมาลงบันไดมาใครอยู่คนเดียววะเนี่ย
ออกมาออกมาฝ้าย
ไปไป อ่าเปิดประตูไม่เป็น
ไปไป
เดินเดินออกประตูมาเร็ว
เปิดประตูไม่เป็น
ไปไปกูเหลือศูนย์ไปกูเหลือศูนย์
ก็ลากลา
เดินลงไปเดินลง
เฮ้ย
กลากไปทา
ไปเดินลง
นี่อะไร
อยู่ไหนอะ
งซ้าย
แล้ว
หันเหรอ
ยัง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 
มาแล้ว
เหลือสองอยู่
ไฟดับไฟดับไฟพริบไฟพริบ
ลงบันไดลงบันได
เรียบร้อย
ได้อยู่
ลงบันได ลงบันได
มันได้อยู่ไหน
เดินลงบันไดไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่บันได
ค่อยๆค่อยๆส่องค่อยๆส่องกูอยู่หน้าบ้านกู
ทางนั้นไม่ใช่บันได
โอ้ขึ้นไปรับ
อยู่หน้าบ้านอยู่กูอยู่หน้าบ้าน
ขวา
ดีกว่าไหมมันนี่ไหม
กูยังไม่
ขวาขวาอันนั้นไม่ใช่บันไดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูขึ้นไปรับให้เดี๋ยวกูขึ้นไปรับเดี๋ยวกูขึ้นไปรับ
ถอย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 เออเดี๋ยวรอรอยืนรอยืนรอ
เฮ้ยประตูปิดแล้วเรียบร้อย
หัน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 หาห้องแอบหาห้องแอบหาห้องแอบสติ สติ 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 ปิดห้อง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  ห้องลากประตูลากประตูลากประตู
เอา
เออ
เออดังต้อง คือที่สำคัญนะถ้าผีมันจะไม่หันมันจะไม่ฆ่าคนเอ้ยอย่าอย่ายืนชิดประตูอย่ายืนชิดประตูเดี๋ยว hitbox มันจะโดน ผีอย่ายืนชิดประตูเออ
มันอยู่ห้องไปเหรอ
แล้วปิดไฟฉายปิดไฟฉายด้วย อุ้ยแม่งตกใจมือตัวเองผีมันขึ้นชั้นสองถือเคียว
ถือเคียวด้วยเหรอ
ใช่เป็น อีป้าแก่ๆเดิน
พูดเอาเลยยี่ ป้าเอ้ยเหี้ย
ไปแล้วเราเขาเดี๋ยวค่าสติ
ปิดปิดไฟฉายยังไงอะ
สูงสุดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวออกไปรับ
รอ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 ผีมันเดินเช็คอยู่
เดี๋ยวออกไปรับ
กดตัวทีกดตัวทีถ้าถือไฟฉายอยู่ปิดคลิกขวา
ว่าไม่รอดว่ะ
ผีมันลงใต้ดินเออผีมันลงชั้นหนึ่งแล้วผีลงชั้นหนึ่งแล้ว
เฮ้ยกูรอดอยู่กูยัง
เฮ้ย
zero แล้วรอดอยู่ดีใจเหลือเกิน
สุดละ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 
ออกมาออกมาออกมา ไอ้ต้ามารับไอ้ต้ามารับคนชั้นสองไอ้ต้ามา
อยู่ตรงไหนวะเขาดูแมปกันดิโอเคเดี๋ยวออกไปรับ
กดปุ่มสีขาว
ไอ้ตา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต้องขอเหลือแปดสิบสี่ไอ้เหี้ยกูโอ้
โดบยาไปสัก
ไอ้โอ้โหยาหมด
เอ้ยแนะนำให้โดบยาคนละขวดพอแล้ว
โอเค เราขึ้นไปหาที่ร้าน
เจ็บคอเลย
ใครเปิดประตูเมื่อกี้
กูไม่เข้าอะนะ
คือ
เฮ้ยการ์ดเปิดสู่ละ
จำห้องได้อยู่ลองไปหา
เฮ้ยทุกคนปิดไฟกล้องไว้หมดเลยเหรอไม่เห็นเหี้ยเลย
เอาไปอยู่ห้องนี้เหรอ นี่มานี่มานี่หลังมาหลังมา
อันหลังอันหลังอันหลังนี่
หลังมา
เออ
หันหลัง
คนแล้วนี่คน
การ์ดเหลือหนึ่งการ์ดเหลือหนึ่งไม่ต้องห่วง
หันหลังรีบรีบออกมารีบออกมาดิ
รีบออกมารีบออกไปรีบออกไปเร็ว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 
การ์ดเหลือหนึ่งการ์ดเหลือหนึ่ง การ์ดเหลือหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
ออกไปเลยออกไปเลยเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งหนึ่ง
ไฟไม่กระพริบยังไม่เป็นไรหรอกเว้ย
คืออันดับแรกอย่าเพิ่งกรีด
หนึ่ง หนึ่ง
หาห้องอันดับแรกสิ่งที่ต้องมาคือไม่ใช่กรีดต้องหาห้องแอบ แค่นั้นแล้วก็ต้องปิดไฟด้วยเร็วเร็วเร็วอีแก่เดี๋ยวอีแก่มาถือเคียว
หนึ่ง
อ่ารอดแล้วรอดแล้ว
สับคอทิ้งเลย เรียบร้อยรอดแล้ว
โอ้
<laughs>
ย
เรียบร้อย กูแตก
แต่
สปอนเซอร์หลักแตก
แล้วเหรอ แต่แล้วเหรอ
ไป ขึ้นรถมาตอบตอบ
แตกนี่กูตายแล้วมึงเห็นไหมค่าสติกูเป็น
ตอบ ตอบ เวทตอบเวทนะ
question mark
โอ้ค่าสติไปเหลือหนึ่งโอ้
ตอบเวทนะ
my god
ตอบเวทนะตอบเวท
เออ เราเราขาดอะไรอีกปะหรือ
ไม่
ไม่ขาดแล้ว
ไม่ขาดละ
ขาดแล้วคือกูตายนี่คือคือมันต้องยังมึงยังต้องถามว่าขาดอะไรเนี่ยฮะ
ปิดแล้วนะปิดรถแล้วนะตอบเวทนะ
ไม่ขาดแล้วไม่ขาดแล้วก็ได้ไม่ขาดแล้ว
ไอเวนเอ้ย insurance ขึ้นบ่ถ้า
โอ้
insurance ขึ้นกูยิ้มนะถ้า insurance ไม่ขึ้น
ดูดูภาพศพ ภาพศพน่าสนุกนะดูภาพศพอะ
อยากเห็น
ไอ้เหี้ย
ศพแม่ง
แหม
จี้
เปรี้ยวออกมาไอ้เหี้ย
มือมือแบบหลุดออกมาจากตู้
มือปริ้น
<laughs>
อุ้ยได้ร้อยยี่สิบโอ้โห
โอ้ย
เอ้ยทำไม insurance ไม่ติดอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวหนูไปแล้วนะ
คืออะไรวะ
โอ้โห
คะ
ซุ่มเกิดแล้วอินเทอร์เน็ตเนี่ย
insurance คือประกันอะค่าศพไม่เอาเจอเจอผีหลอกทีไม่เอาแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
อ้าวกูกลายเป็นหัวตู้
ไม่เอาเลยค่ะ
โอเคไม่เป็นไร
โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊าย
เฮ้ย
ไม่ไม่
บาย
ไปแล้วไปเล่น
ไม่เดี๋ยว
เหี้ยเร็วเกิน
เกมอื่นแล้ว
อาบน้ำก่อน อ๋อเลยแล้วเหรอ
จะเย็นคอเหลือเกินกู
บ๊ายบายไปหาพวกมันหา
<chuckles>
บ๊ายบายค่ะ
พวกข้างบนดิเดี๋ยวกู